นี่จะเสือกแดกเข้าไปตอนนี้เลยนะครับ
แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะ
ถนัดแดกก็แดกไม่ได้นะครับตอนนี้
ก็ไปแดกที่อื่นดิ เอาแดกเข้าไป
สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้ มานี่เลย ร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ก็เราก็จะเจอนี่โลโก้เลย ถนัดแดกนี่ของถนัดแดก สโลแกนก็มีอยู่ว่า ยอมพุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็น นี่ ฮากิพะโล้มีของอะไรเพียบเลยเดี๋ยวดูก่อนคนเยอะเปล่า มีที่นั่งมีที่นั่งเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย มีที่นั่งอยู่เดี๋ยวไป ผมตั้งใจมากวันนี้ กะว่าจะมากินเต็มที่เลย ตังมาด้วย เดี๋ยว <laughs> นี่ เพิ่งไปเปิดตู้มา ไปเลย มา มีอะไรอร่อยรู้สึกมันมีของอร่อยหลายอย่าง มีข้าวแกงที่ทันสมัยนะ ไม่ใส่ผงชูรส อาหารปลอดภัย เนื้อสัตว์มีอนามัยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานไทยอาหารไทยข้าวแกงกดตรงไหนวะหัว ไปชิมกัน นี่ จ๊อปูที่เรื่องชื่อ เดี๋ยวไปดูที่อื่นดีกว่าวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับเป็นราดข้าวหรือว่ากับข้าวดีคะ
เอาข้าวราดแน่ไม่ เอาราดข้าว
ค่ะ
วันนี้ไม่เจอเจ้าของร้านบอกว่าเครียดเลยใครมันกดส้นตีนกูไม่ใช่นะ
เมนูราดข้าวจะอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นท็อปปิ้งขายเป็นชิ้นค่ะลูกค้า
อ๋อนี่ขายเป็นชิ้น อันไหนที่แนะนำอะไรอันนี้เลย
เป็นกะเพราหมูโบราณเลยค่ะ
เอาเนี้ยมา
ค่ะ
ไอ้นี่อะไรเนี่ยหมึกพุงแตกอะไรที่เขาบอกมาเนี่ย
ค่ะอันนี้หมึกพุงแตกค่ะ
นะเอากุ้งเนี่ยนะกุ้งมา
ค่ะกุ้งหนึ่งชิ้นนะคะ
จ้ะเห็นมันหลายอย่างไงมันอยากกินไง เอาซี่โครงหมูมาอีกเหรอ
รับกี่ชิ้นคะ
เอามา2 ชิ้นก็ได้เอามา2 ชิ้นมา
สองชิ้นนะคะ
จ๊อโคตรปูลูกละ85 บาท สั่งมา2 ลูก เท่าไหร่ครับ
รับอะไร
355นี่ เพียบ นี่ มาไปนั่งกินนู้นดีกว่า เสียงนี้ดังแล้วแสดงว่าบอกให้ไปรับจ๊อปูได้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกน้อง เรามารับจ๊อปูจาก นี่ ไป ว้าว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  แม่งร้อนเนี่ย มึงจะเสือกแดกเข้าไปตอนนี้นะถนัดแดกก็แดกไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะแม่งร้อน ฮะ ไอ้เหี้ยแม่งร้อนเลย ร้อนร้อนร้อนใช้ได้ นี่จ๊อปู เฮ้ย ไอ้น้องนี่มันก็ไม่บอกเราเลยว่าแม่งร้อนดีนะมือสัมผัสได้ว่าร้อนนี่ใส่เข้าไปในดาร์กปาร์คเลยนะมึงเอ้ย แต่มันใหญ่จริงๆนี่ดู ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ อยากให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ เนี่ย1 ชิ้น85 บาท2 ลูก จาก170เป็นเหลือ165 บาท มีรถนะครับ แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ เพราะว่าถ้าแดกไปมีดาร์ตปาร์คแน่นอน โอ้ยอย่าพึ่งเลยกินข้าวเนี่ย นี่นะครับ รสชาติแบบนี้อย่างอันนี้หมึก หมึกอร่อย หมึกกระเพราอร่อย อันนี้อะไรวะ กระเพราโบราณ ชิ้นหน้าตาอย่างผมนี่ก็โบราณอยู่นะแดกของโบราณเข้าไปอีกกู กระเพราโบราณสัก อยากใส่พริกก็เยอะ เฮ้ยไง อันนี้อะไรวะ ซี่โครงน้ำแดง2 ชิ้น มา ครับ กุ้งมะขาม นะ จืดไปหน่อย น้ำจืดไปหน่อยมะขามมันต้องเข้มข้นกว่านี้ ถึงจะอร่อย ส่วนใหญ่เรากินกุ้งมะขามก็กินแบบ สั่งเป็นเมนูเนาะ ในจานมีน้ำราด ซอสมะขาม เรียบ น้ำราดซอสมะขาม แล้วมันก็จะมีรสชาติอยู่ข้างในแต่นี่มันหวานไม่หน่อยแล้วก็ น้ำมันน้อยไป แต่อย่างว่ามันตักเป็นนั่นเนาะมันไม่เหมือนตักเป็นจานๆไง อย่างอื่นโอเค ชอบกระเพรา อร่อย ปลาหมึกก็อร่อย เนี่ย ว้าว หมึกพุงแตกท็อปปิ้งอ๋อ หมึกพุงแตก หมึกคือหมึกแดกมากอะไรพุงแตกไม่ใช่ เขาเป็นปลาหมึกยัดไส้ใช่ไหมอ่ะ แต่เขาทำรสชาติดีนะ อันนี้ไม่ได้เอาพูดแต่เรื่องรสชาติอย่างเดียวอ่ะ นี่ไม่ต้อง คุยเรื่องรสชาติเดียวเพราะผมนักชิม ว่ากันเรื่องรสชาติเดียว ครับ รสชาติดี ต่อไปอันนี้ดีกว่าน่าสนใจ จริงๆจะต้องเก็บท้องไว้กินอันอื่นต่อไม่งั้นสั่งมาเยอะกว่านี้ อันนี้จ๊อปู นี่เนี่ย ดูเลยมาดูตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ยจ๊อปู ลูกละ85 บาท ดูนะ เนี่ย จ๊อปูนี่เนื้อปูจริง เนี่ยมีเนื้อปูดูดิ เนี่ยไม่ใช่ไก่นะมึง เนื้อปูเนื้อปูเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อน ชิมเปล่าๆอ่ะ อร่อย เดี๋ยวจิ้มเนื้อ ดูดิ ว้าว ข้างในมีปูเลยอ่ะ จิ้ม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  ว้าวมา เอ๊ะได้ มา ทานเสร็จก็ ไป นี่ครับก็บอกเลย ทานเสร็จโปรทิ้งขยะ อันนี้น่าจะเต็มป่าวะ แต่ระบบเก็บเร็วมันก็ดูดีนะ ครับอิ่มพีมันนะรสชาตินี่โดนเลยนะฮะ เราคุยถึงเรื่องรสชาตินะผมชิมอาหารมาเนี่ย ผมว่าผมชอบกระเพราก็อร่อย ไอ้อะไรนะ ซี่โครงอะไรนะ
ซี่โครงน้ำแดงค่ะ
น้ำแดง waterless <laughs> ซี่โครงน้ำแดงก็อร่อยนะครับไอ้ ปลาหมึก ไส้ทะลัก
หมึกพุงแตก
อ๋อหมึกพุงแตกอุ้ยหมึกพุงแตกก็อร่อยนะฮะแต่อะไรนะไอ้กุ้งก็จืดไปนิดนึง แต่มันจะปากใครลิ้นใครลิ้นมันอ่ะเนาะ นะแต่ผมชอบรสจัดไง นะครับก็ ถือว่า สำหรับผมว่ารสชาติโอเคนะครับ นะแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาชิมหลากหลายเมนูเลยจริงๆอยากจะกินเยอะกว่านี้ นะเอ้ยจ๊อก็อร่อย นะใหญ่เลย เมื่อกี้น้องคนนั้นอ่ะไม่บอกพี่ว่ามันร้อนอ่ะมันดาร์ปาร์กเลย ไม่บอกกันเลยดีแล้วพี่กลับไปเอ้ยร้อนก่อนเกือบกินไปแล้ว
ค่ะจ๊อจะทอดใหม่นะคะลูกค้า สั่งแล้วก็ทอดเลย
อ๋อ
จะไม่มีทอดไว้
มันจะได้สดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เหตุผลเป็นอย่างนี้ คือทีหลังต้องบอกลูกค้านิดนึงนะพี่คะร้อนนะคะพี่อย่าแดกนะคะมันร้อน <laughs> นะฮะจ้าก็อร่อยเพราะเนื้อปูมันเยอะมากนะฮะเนื้อปูแบบเต็มลูกเลยนะ
ค่ะ
เนื้ออร่อยมากยังไงก็ นะฮะผ่านไปผ่านมาตรงนี้สาขาวังน้อยนะครับแล้วก็มีอีกหลายสาขานะครับของที่แหม่มถนัดดอกหมอกถนัดแดกไงก็ฝากกดติดตามครับกด Subscribe นะครับ ใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ YouTube Channel จารย์แซ่บนะครับมีอะไรเราก็จะ ผ่านไปอะไรเมื่อกี้อะไรแนะนำกินเราก็จะไปกินกันนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันเทปหน้านะครับวันนี้นะครับ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเด็ก
ก่อนหน้าเชิญใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับ